By any means, part and I'm getting my scream on. And then
คลิปนี้ขอกำลังใจ 11 ยอดไลค์ครับ 100 เรื่อง colt 1911 1 colt 1911 เป็นปืนพกเดี่ยวกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบโดยจอห์นโมซิส บราวนิง ปืนพกนี้ถูกนำมาใช้โดยกองทัพสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2454 ดังนั้นจึงใช้ชื่อ colt 1911 2 colt 1911 นั้นบรรจุอยู่ในตลับกระสุน 45 ACP 3 มีความจุแมกกาซีน 7 นัด 3 ปืนพกปี 1911 มีการออกแบบก้นล็อกแบบสั้นที่ทำงานด้วยแรงรีคอยล์ 4 ลำกล้องของ colt 1911 ยาว 5 นิ้ว 6 ปืนพกมีการออกแบบนิตยสารแบบกองเดียวแบบคลาสสิกซึ่งมีส่วนทำให้รูปทรงเพรียวบาง 7 colt 1911 มีมุมจับประมาณ 22 องศา ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ และเป็นที่รู้จักในด้านความสามารถในการชี้ที่เป็นธรรมชาติ 8 colt 1911 รุ่นดั้งเดิมอมอีพื้นผิวเหล็กเทลเล้าแต่ปัจจุบันมีพื้นผิวและวัสดุที่หลากหลาย 9 1911 มีความปลอดภัยแบบแมนนวลที่สามารถทำงานเพื่อป้องกันการไหลออกโดยไม่ตั้งใจ 10 ทริกเกอร์ของ colt 1911 มีการดึงเพียงครั้งเดียวหมายความว่าต้องง้างนกด้วยตนเองก่อนที่จะยิง 11 ปืนพกปี 1911 มีความปลอดภัยในการจับซึ่งต้องกดจนสุดเพื่อเหนี่ยวไก 12 colt 1911 ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในด้านความน่าเชื่อถือความแม่นยำและพลังในการหยุดยั้ง 13 มีการใช้ในความขัดแย้งและสงครามอมอักหมายทั่วโลก 14 colt 1911 ได้กลายเป็นอาวุธปืนที่โดดเด่น และเป็นที่ต้องการของนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบ 15 ปืนพกรุ่นนี้ได้แสดงในภาพยนตร์รายการทีวี และวิดีโอเกมอมอักหมาย ซึ่งทำให้ความนิยมของมันเพิ่มอมอักขึ้นไปอีก 16 1911 มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีเรื่องราว โดยผู้ผลิตหลายรายผลิตปืนพกรุ่นของตนเอง 17 การออกแบบของ colt 1911 มีอิทธิพลต่อการออกแบบปืนพกหลายรุ่นตามอมอา 18 colt 1911 เป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพสหรัฐ ตั้งแต่ปี 1911 ถึง 85 19 พุทธศักราช 2454 เป็นอาวุธประจำกายของกองทัพสหรัฐ ในระหว่างสงครามโลกสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม 20 colt 1911 มีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพการรบระยะประชิด และการหยุดยั้งกำลังต่อข้าศึก 21 เป็นที่รู้กันว่าปืนพกมีความน่าเชื่อถือ ในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน และสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย 22 colt 1911 ได้รับการปรับปรุง และแก้ไขหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้มีรุ่นและรุ่นต่างๆที่แตกต่างกัน 23 โคซีรีส์ 70 เป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในปี 1911 ซึ่งได้รับการแนะนำอีกครั้งในปี 1970 24 colt Gold Cup Nation Made เป็นรุ่นเป้าหมายของปี 1911 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำและคุณภาพ 25 โคเดลต้าอีลิทเป็นรุ่นปี 1911 ที่บรรจุกระสุนอัตโนมัติ ขนาด 10 มม. ซึ่งให้พลังที่เพิ่มขึ้นเหนือ 45 ACP 26 ACP ของ Colt Official เป็นรุ่นกระทัดของปี 1911 ที่ออกแบบมาสำหรับการพกพาแบบซ่อน 27 Colt Commander เป็นรุ่นกระทัดรัดอีกรุ่นหนึ่ง ที่มีลำกล้องและสไลด์สั้นกว่ารุ่นขนาดเต็มเล็กน้อย 28 บริษัทหลังการขายหลายแห่งผลิตอุปกรณ์เสริม และการดัดแปลงสำหรับ colt 1911 ทำให้สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับความชอบส่วนบุคคลได้ 29 colt 1911 ได้รับการคัดลอกและจำลองโดยผู้ผลิตอาวุธปืนรายอื่นอย่างกว้างขวาง 30 หลายประเทศและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วโลกยังคงใช้รุ่นปี 1911 เป็นอาวุธมาตรฐาน 31 colt 1911 มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำ นอกกรอบแต่ช่างทำปืนที่มีทักษะสามารถปรับปรุงความแม่นยำได้มากขึ้น 32 1911 เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีแกนเจาะที่ค่อนข้างต่ำ ซึ่งมีส่วนช่วยในการควบคุมการหดตัวที่ยอดเยี่ยม 33 colt 1911 ได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงหลักศิลศาสตร์ ส่งผลให้จับถนัดมือและเล็งได้อย่างเป็นธรรมชาติ 34 ตัวเลื่อนและโครงปืนพกทำจากเหล็กทำให้มีน้ำหนักและความทนทาน 35 colt 1911 มีลำกล้องคงที่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของลักษณะการยิงที่แม่นยำ 36 1911 มีโปรไฟล์การจับที่โดดเด่น ด้วยการสไลด์แนวทแยงที่ด้านหลังเพื่อการจัดการที่จับที่ดียิ่งขึ้น 37 โดยปกติแล้วภาพใน colt 1911 จะได้รับการแก้ไข โดยภาพด้านหลังเป็นรอยบากที่เรียบง่าย และภาพด้านหน้าเป็นใบมีด 38 นักยิงปืนหลายคนชอบที่จะอัปเกรดมุมอมอองของปืนพกปี 1911 เพื่อปรับปรุงการมองเห็นและการได้มาซึ่งเป้าหมาย 39 colt 1911 มีการดึงไกปืนที่ยาวเมื่อเทียบกับปืนพกสมัยใหม่อื่นๆ แต่ถือว่าคมชัดและคาดการได้ 40 colt 1911 มักจะบรรจุอยู่ในลำกล้องอื่นๆ เช่น 9 มม. 40 สมิธแอดวัตสันและ 38 ซูเปอร์เพื่อตอบสนองความต้องการและความต้องการที่แตกต่างกัน 41 colt 1911 มีชื่อเสียงในด้านเล็งที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งหมายความว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายของผู้ยิงอย่างเป็นธรรมชาติ 42 แผงจับของ 1911 มักทำจากไม้ หรือวัสดุสังเคราะห์ทำให้สามารถปรับแต่งและปรับแต่งได้ 43 colt 1911 มีความจุแมกกาซีนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับปืนพกสมัยใหม่บางรุ่นแต่กระสุน 45 ACP นั้นขึ้นชื่อเรื่องพลังในการหยุดยั้ง 44 ความปลอดภัยแบบแมนนวลของปี 1911 สามารถบังคับได้ด้วยนิ้วหัวแม่มือของมือยิง ทำให้สามารถเข้าปะทะและปลดออกได้อย่างรวดเร็ว 45 colt 1911 มีระบบความปลอดภัยในการจับซึ่งทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อผู้ยิงจับปืนพกแน่น ความปลอดภัยในการจับต้องกดลงจนสุด เพื่อปลดออกตรวจสอบให้แน่ใจว่าถือปืนได้มั่นคงในระหว่างการยิง 46 ระบบ recoil ของ colt 1911 ประกอบด้วยบูทลำกล้องสปริง recoil และชุดแกนนำ สปริงหดกลับของปี 1911 ดูดซับและจัดการพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ไปด้านหลังของสไลด์ระหว่างการยิง 47 สามารถปรับความตึงของสปริงหดได้เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก และการตั้งค่าการยิงที่แตกต่างกัน 48 colt 1911 มีคันโยกหยุดปลดสไลด์ที่ช่วยให้สามารถล็อกสไลด์กลับได้ด้วยตนเอง เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่นการล้างการทำงานผิดปกติหรือการแสดงปืนพกว่างเปล่า 49 นอกจากนี้ยังสามารถใช้คันโยกหยุดปลดสไลด์เพื่อปลดสไลด์เมื่อใส่แมกกาซีน ที่บรรจุอยู่ช่วยให้โหลดซ้ำได้เร็วขึ้น 50 ไกปืนของ colt 1911 มีขนาดพอเหมาะทำให้เข้าถึงและควบคุมไกปืนได้ง่ายแม้ในขณะสวมถุงมือ 51 ทริกเกอร์ของปี 1911 มักจะแข็ง โดยไม่มีการออกแบบบานพับหรือเดือย ทำให้เกิดการเหนี่ยวไกที่สม่ำเสมอ 52 ลำกล้องและสไลด์ของ colt 1911 ได้รับการตัดแต่งขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรให้มีระดับ ความคลาดเคลื่อนที่จำกัดทำให้มีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ 53 ลำกล้องปี 1911 มีทางลาด และรองรับเพิ่มการป้อนและความน่าเชื่อถือ 54 โดยทั่วไปแล้วปุ่มปลดแมกกาซีนของ colt 1911 จะอยู่ที่ด้านซ้ายของกริดช่วยให้เข้าถึงได้ง่ายด้วยนิ้วหัวแม่มือของมือยิง 55 การปล่อยแมกกาซีนสามารถทำได้ โดยไม่ต้องขยับด้ามปืนพก 56 ช่องดีดออกของ colt 1911 อยู่ที่ด้านขวาของสไลด์ โดยดีดปลอกที่ใช้แล้วออกห่างจากใบหน้าของผู้ยิง 57 รูปแบบการดีดออกของปี 1911 เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าสอดคล้องและคาดเดาได้ 58 colt 1911 มักพกพาในซองหนังแบบหักนิ้วหัวแม่มือแบบดั้งเดิมสำหรับการพกพาแบบซ่อนหรือแบบเปิด 59 1911 ยังเข้ากันได้กับการออกแบบซองหนังสมัยใหม่ ที่หลากหลายรวมถึงซองหนังด้านใน IWB และซองหนังด้านนอก OWB 60 โครงของ colt 1911 มีช่องแมกกาซีนแบบเอียงช่วยให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้เร็วและราบรื่นขึ้น 61 มุมจับและรูปทรงเพรียวบางของรุ่น 1911 ทำให้ซ่อนได้ง่าย โดยเฉพาะในซองหนังด้านขวา 62 ทริกเกอร์ของ colt 1911 สามารถอัปเกรดได้ด้วยส่วนประกอบหลังการขาย เพื่อให้ได้แรงดึงที่เบากว่าคมชัดกว่าหรือสั้นกว่าตามความต้องการของผู้ยิง 63 นกของ 1911 สามารถดัดแปลงได้ด้วยรูปทรง และการออกแบบต่างๆ เช่นนกที่มีโครงเป็นโครงหรือเป็นทรงบล็อก 64 ความปลอดภัยแบบแมนนวลของ colt 1911 สามารถปรับแต่งได้ด้วยตัวเลือกแบบแขยหรือแบบตีสองหน้า เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นโดยผู้ชื่นชอบปืนที่มีขนาดหรือความชอบที่แตกต่างกัน 65 M1911 สามารถแทนที่ด้วยช่องมองกลางคืน หรือช่องไฟเบอร์ออปติกเพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้นในสภาพแสงน้อย 66 แผงจับของ colt 1911 สามารถเปลี่ยนได้ด้วยวัสดุพื้นผิวและการออกแบบที่แตกต่างกันเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้นและความสวยงาม 67 พื้นผิวของปี 1911 สามารถปรับแต่งได้ด้วยการเคลือบหรือตัวเลือกการชุบต่างๆ เช่นเซราโคหรือการชุบนิกเกิลเพื่อเพิ่มความทนทานและรูปลักษณ์ 68 น้ำหนักการเหนี่ยวไกของ colt 1911 สามารถปรับได้ โดยช่างทำปืนเพื่อให้สามารถปรับแต่งไกปืนได้ 69 สไลด์ของปี 1911 สามารถปรับแต่งได้ด้วยการเลื่อยสไลด์การลดน้ำหนัก หรือการปรับปรุงอื่นๆ เพื่อการยึดเกาะและความสวยงามที่ดีขึ้น 70 เฟรมของ colt 1911 สามารถวาดเป็นลายหรือลายตารางเพื่อเพิ่มพื้นผิวการยึดเกาะและการควบคุม 71 ลำกล้องของปี 1911 สามารถทำเกลียวได้เพื่อรองรับอุปกรณ์ต้านหรือปากกระบอกปืนเพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ 72 colt 1911 มีชื่อเสียงในด้านการเป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับการแข่งขันยิงปืนเช่นการแข่งขัน USPSA United Particle Shooting Association หรือ IDPA 73 การดึงไกปืนที่ยาวและการดำเนินการเพียงครั้งเดียวของปี 1911 ทำให้เป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับการแข่งขันยิงปืนที่แม่นยำ เช่นการยิงเป้า 74 colt 1911 ถูกใช้โดยนักยิงปืนมืออาชีพ และคู่แข่งมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในกีฬายิงปืน 75 การออกแบบของ 1911 ช่วยให้มีแกนเจาะที่ค่อนข้างต่ำ ซึ่งมีส่วนทำให้ปากกระบอกปืนสูงขึ้น และควบคุมได้ดีขึ้นระหว่างการยิงที่รวดเร็ว 76 การออกแบบแมกกาซีนแบบกองเดียวของ colt 1911 ช่วยให้โหลดซ้ำจากกระเป๋าหรือ speed loader ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากคาร์ทริดจ์เรียงแถวเป็นแถวเดียว 77 ปุ่มปลดแมกกาซีนของปี 1911 สามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยนิ้วหัวแม่มือของมือยิงช่วยให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้อย่างรวดเร็ว 78 ความปลอดภัยในการยึดเกาะของ colt 1911 เพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง โดยป้องกันไม่ให้ปืนพกยิงเว้นแต่จะมีการยึดเกาะให้แน่น 79 ความปลอดภัยในการยึดจับของปี 1911 สามารถปิดใช้งานได้ โดยผู้ชื่นชอบปืนที่ต้องการปิดการใช้งานด้วยเหตุผลหลายประการเช่นการจัดการที่เร็วกว่า 80 สามารถถอด colt 1911 ออกภาคสนามได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ ทำให้ง่ายต่อการถอดประกอบเพื่อทำความสะอาดและบำรุงรักษา 81 โครงสร้างและการออกแบบของ 1911 ทำให้มีชิ้นส่วนอะไหล่หลังการขาย และการอัปเกรดที่หลากหลายทำให้เป็นตัวเลือกที่ปรับแต่งได้สูง 82 การออกแบบของ colt 1911 เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ผลิตปืนพกรายอื่น ๆ จำนวนมากสร้างปืนพกที่เป็นสัญลักษณ์ในเวอร์ชั่นของตนเอง 83 ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ และพลังหยุดรถของรุ่น 1911 ทำให้เป็นตัวเลือกที่โปรดปรานสำหรับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย และวัตถุประสงค์ในการป้องกันตัว 84 colt 1911 มีประวัติอันยาวนานและถูกใช้โดยบุคคลในตำนานเช่นนายพล จอร์จพาตัน และพันโทเจฟคูเปอร์ 85 อายุการใช้งานที่ยาวนานและความนิยมของปี 1911 ส่งผลให้มีวรรณกรรมหนังสือ และแหล่งข้อมูลมากมายที่ทุ่มเทให้กับประวัติศาสตร์การบำรุงรักษาและการปรับแต่ง 86 colt 1911 ถูกใช้โดยหน่วยทหารและหน่วยบังคับใช้กฎหมายต่างๆทั่วโลก ทำให้สถานะของมันเป็นปืนในตำนาน 87 การออกแบบและการใช้งานของรุ่นปี 1911 นั้นยืนหยัดผ่านการทดสอบของกาลเวลา โดยยังคงมีความเกี่ยวข้อง และเป็นที่ต้องการมานานกว่าศตวรรษหลังจากเปิดตัว 88 colt 1911 มีผู้ติดตามที่แข็งแกร่งในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบอาวุธปืนด้วยฟอรัมเฉพาะชุมชนออนไลน์ และกิจกรรมเฉลิมฉลองมรดกและงานฝีมือ 89 การออกแบบและความสวยงามที่ไร้กาลเวลาของปี 1911 ทำให้มันเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบปืนมากมาย 90 ความนิยมของ colt 1911 นำไปสู่การผลิตแบบจำลองคุณภาพสูง และรุ่นปืน อัดลมเพื่อวัตถุประสงค์ในการยิงปืนและการฝึกอบรม 91 ชื่อเสียงในปี 1911 ในฐานะปืนพกที่เชื่อถือได้ และแม่นยำ ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักยิงปืนมืออาชีพ และผู้สอนอาวุธปืน 92 colt 1911 ได้รับการแนะนำในวิดีโอเกมอมอักมาย ซึ่งมีส่วนสนับสนุนสถานะที่โดดเด่นในวัฒนธรรมสมัยนิยม 93 การออกแบบคลาสสิกของปี 1911 และการพรรณนาในภาพยนตร์ ทำให้เป็นสัญลักษณ์ของมรดก และความเป็นเลิศด้านอาวุธปืนของอเมริกา 94 colt 1911 มีอิทธิพลต่อการออกแบบปืนพกอื่นๆ ทั้งในอดีต และปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่ยั่งยืนต่อการพัฒนาอาวุธปืน 95 โครงสร้างและการออกแบบที่แข็งแกร่งของปี 1911 ทำให้เหมาะสำหรับจำนวนรอบสูง และเซสชั่นการยิงที่ยาวนาน โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ 96 ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ และความทนทานของ colt 1911 ทำให้ได้รับความไว้วางใจ จากกองทัพ และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหลายแห่งทั่วโลก 97 ความนิยมของรุ่นปี 1911 นั้น ไม่มีทีท่าว่าจะเสื่อมถอย โดยมีการทำซ้ำใหม่รุ่นที่ระลึก และจำนวนจำกัดที่ออกเป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจว่ามรดกตกทอดยังคงอยู่ไปอีกหลายปี 98 เดิมที colt 1911 ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองข้อกังวลของบุคลากรทางทหารของสหรัฐที่พบว่าอาวุธประจำกายขนาด 38 ที่ออกให้นั้นไม่มีประสิทธิภาพในการหยุดศัตรูระหว่างความขัดแย้งในฟิลิปปินส์ 99 colt 1911 ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆทั่วโลก รวมถึงสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกา FBI และหน่วยงานตำรวจของรัฐและท้องถิ่นหลายแห่งในสหรัฐอเมริกา 100 นอกจากนี้ colt 1911 ยังได้รับความนิยมในตลาดพลเรือน โดยหลายคนเลือกใช้เพื่อป้องกันตัวยิงปืนเพื่อการแข่งขัน และเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเนื่องจากความน่าเชื่อถือที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว และการออกแบบที่ไร้กาลเวลา